สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่น Ford สุดคุ้มนะครับ ผมอยู่กับรุ่น สี่ ประตู XLT สีน้ำเงินคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ เป็นคันสีน้ำเงินซึ่งค่อนข้างหายากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ผมมีการตกแต่งเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้ามีการตกแต่งอะไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ แต่ก่อนไปชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ด้านหน้านะครับจะมีการเปลี่ยนตัวกระจังด้านหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับ พื้นหลังตะแกรงนะครับ ตัวอักษร Ford ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำขอบแดงนะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวง ส่วนด้านบน Ranger เนี่ยก็ใส่อะคริลิกสีขาวเพื่อตัดกับตัวกระจังด้านหน้าสีดำ ฝากระโปรงนะครับ เรามีการติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงโลโก้รูปแรดนะครับ ตัวนี้เป็นทรงฟิตสี two-tone นะครับ น้ำเงินตัดดำ ทำสีให้พร้อมเข้ากับตัวรถเลยนะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ก็ทำเป็น สีดำให้เพื่อ match กับตัว กระจังดำโคมดำต่างๆ แล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินตัวรถด้วยนะครับ ตัวไฟเรามาใส่ตัวครอบ ไฟหน้าสีดำให้ นะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ จะมีการติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้วพร้อมหมุดนะครับ รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนมาด้วยนะครับ ตัวล้อนี้เราใส่เป็นแม็กสิบหก ลายแม็กเนี่ยจะเป็นลายดอกไม้นะครับ พร้อมยาง Monster เอ ที สาม ยางตัวนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ เวลาเราขับ ทางไกลขับด้วยระยะทางยาวๆเนี่ยค่อนข้างเงียบเลย แล้วก็นุ่มนวลด้วยนะครับ ขยับมาก็จะมีการใส่ตัวครอบแก้มสีดำ แมทกับตัวซุ้มล้อเลยนะครับ เดิมจะเป็นสีเงินนะครับ เบ้ามือเปิดกันรอย สีดำเหมือนกันนะครับ พร้อมติดตั้งตัวกันสาดประตู เผื่อหน้าฝนหน้าร้อนเราสามารถมีกันสาดช่วยได้เยอะเลยนะครับ ราวหลังคา สติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างเราก็มีการติดตั้งให้ ตัวนี้ด้วยรถจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเราก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงกับสีเงินนะฮะ Ranger สีเงินตัวนี้ก็แต่งตัดเข้ากับตัวสีรถทำให้ตัวรถดูมิติมากขึ้นนะครับ ดูมีมิติมากขึ้น ด้านท้ายนะครับ มีการติดตั้งตัวฝาปิดถังถังน้ำมันให้นะครับ เป็นสีดำด้าน ก็เอาให้เข้าธีมของตัว ซุ้มล้อสีดำด้านเหมือนกัน ตัดกับสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ มีการติดตั้งตัวครอบไฟท้ายสีดำด้าน เป็นไงบ้างครับกับคันนี้ที่ผมตกแต่งมาให้นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูตกแต่งมาให้แบบคันนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์เซลฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็นช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม สนใจติดต่อหาผมหรือว่าปรึกษารายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ รายละเอียดของแถมมาได้เลยนะครับ ผมยินดีครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ